คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นการประกาศรายชื่อสมาชิกทีมงานช่อง BNS B-GROUP
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช
ขอมองตาหน่อย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
ไว้คอยให้กลืนเมื่อเหงาใจ
ลำดับที่หนึ่งนางสาวศศิธร
ขอใจเธอหน่อย
สายศรี ชื่อเล่นนุกนิก
ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน
ฉายานุกนิกน่ารัก ตำแหน่งเลขานุการและที่ปรึก่ษา
ฝันอันยิ่งใหญ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ
ประจำช่อง BNS B-GROUP ลำดับที่สอง นางสาวรัชกร ทองลิ้มสุด
อยากจะจับมือกับเธอ
ชื่อเล่นไอซ์ฉายาไอซ์สาวแว่นสุดน่ารัก
จับมือให้เธอแน่ใจ
ตำแหน่งเลขานุการที่ปรึกษาและพิธีกรหลักประจำช่อง BNS B-GROUP
อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม
ลำดับที่สาม
่
นายบุญฤทธิ์ บัวสมบัติ
ขอมือเธอหน่อย
ชื่อเล่นปูนปั้น ฉายาปูนบางชัน
ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
ตำแหน่ง ผู้ครีเอเตอร์คอนเทนต์ออกแบบคอนเทนต์ประจำช่อง
ขอมองตาหน่อย
BNS B-GROUP
ไว้คอยให้ตื่นเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันนั้นยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ